สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2561 2562 และ 2563 ในวันนี้ ในนามของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทั้ง 3 ปีการศึกษาเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ ผมขอเป็นตัวแทนของคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา เจ้าหน้าที่ และศิษย์เก่าของมหาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ มากล่าวอวยพรให้กับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาทั้ง 3 ปีการศึกษาในครั้งนี้ ตลอดระยะเวลาที่บัณฑิตได้เล่าเรียนในรั้วของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ ก็จะมีครูบาอาจารย์ได้อบรมสั่งสอนดูแลเกี่ยวกับการเรียนการสอน มอบหมายงานให้ศึกษาค้นคว้า ทั้งในมหาวิทยาลัยและนอกมหาวิทยาลัย จนกระทั่งบัณฑิตทุกคนได้มีความรู้ความสามารถและเพียบพร้อมที่จะออกสู่สังคมในการปฏิบัติงานในข้างหน้าให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งต่อจากนี้ไปหลังจากที่บัณฑิตได้สำเร็จการศึกษาไปแล้ว ก็ขอให้ออกไปสู่การทำงานให้มีคุณภาพตามความรู้ความสามารถที่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์ พร้อมกันนี้ก็ขอให้บัณฑิตทุกคนได้แสวงหาความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา เพื่อที่จะได้มีความรู้ความสามารถเท่าทันสถานการณ์ปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป ก็ขอให้บัณฑิตทุกคนได้ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติงานตามที่มุ่งหวังไว้และถ่ายทอดความสามารถให้เต็มที่ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เคารพนับถือโปรดอำนวยพรและดลบันดาลให้เหล่าบัณฑิตทุกคนได้มีสุขภาพแข็งแรง ได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และประสบแต่ความโชคดีตลอดไป สวัสดีครับ